มาถึงไวยากรณ์ตัวที่ 43 กันแล้วล่ะค่ะ สำหรับไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือไวยากรณ์นานินานิวาเคกาไนนานินานิวาเควาไนค่ะ ไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยจะมีความหมายเหมือนกับฮาสึกาไน ก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีทางที่จะ เป็นเช่นนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย ลองจำแบบนี้นะคะ คำว่าวาเขเนี่ยแปลว่า
หญิงไก่มีงานนะหญิงจะให้ไก่
เหตุผลใช่ไหมคะ
เรามีงานเข้าเยอะใช่ไหม
คือมันไม่มีเหตุผลเลยอะที่จะทำเช่นนั้น
ไม่เยอะอะหกหน้าแต่ว่ามันจะมีส่วนที่มองไม่เห็นไก่บอกทำเป็นสามเพราะว่าไม่สนใจอะแล้วอีกส่วนหนึ่งอะมีสองหน้าแต่ว่า
คือมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางที่จะเป็นเช่นนั้นได้ เพราะมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะทำอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูที่การเชื่อมคำค่ะ
เห็นว่ามันมีสี่หน้าที่คิดว่าน่าจะจำได้ก่อนหญิงก็เลยส่งไปให้ไก่
การเชื่อมคำนะคะ เราจะใช้คำกริยา adjective อี adjective นะ รวมถึงคำนามในรูปของการเชื่อมกับ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบไอ้แผนภาพอะไรก็ไม่รู้เขาแบบส่งสียิบเยิบเลย
คือให้มองว่าวาเขตัวนี้เป็นคำนามเลยอะค่ะ
แล้ว
มันก็จะเชื่อมกันแบบคำนามทั่วไปกริยา plain form adjective อีมีอี
เดี๋ยวไก่จะส่ง PowerPoint ไปให้หญิงแก้
adjective นะมีนะ แล้วก็คำนามโนโนตามด้วยวาเขค่ะ
เออเออไก่ถามคำไอ้คำว่าอะไรนะ
ทีนี้ เวลาที่ออกในข้อสอบนะคะ
ย่อมกะย่อมการประมงใช่ปะ
ลักษณะของข้อสอบเนี่ยจะเป็น
มันแปลว่าผลการประมงได้เหมือนกันปะ
ด้านหน้า วาไนหรือกะไนจะเป็นที่ว่างเอาไว้ คือจะเป็นประโยคประโยคนึงมาให้นะคะ แล้วก็
เออเพราะว่า
ตรง
อย่างไก่ก็จะเห็นมันจะไม่เยอะจากแผนภาพรู้ป่ะ
ช่องที่เป็นวาเขเนี่ยจะว่างไว้แล้วก็วาไน แล้ว ข้อสอบลักษณะแบบนี้
ที่เขาผลการประมงใช่ไหม
จะอาจจะอยู่รวมกันเป็น กระจัดกระจายก็ได้
เออ
หรืออาจจะอยู่รวมๆกันก็ได้นะคะ
เออใช่ใช่
จะมีตัว choice เนี่ยที่ให้เลือกอ่ะก็มักจะเป็นวาเขโกโตโมโน
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นไก่จะได้แบบ
แล้วก็อาจจะเป็นตัวอื่นอีกนะคะ แต่ว่าตัวที่สับสนบ่อยๆเลยเนี่ยจะเป็น
มีผลไม่เห็นไม่เป็นไรใช่ปะ
วาเคโกโต
แล้ว
โมโน
ไก่ขอให้หญิงแก้ไฟล์ PowerPoint ไก่ละกัน
ค่ะ ทีนี้เนี่ยวาเคโกโต
ส่วน
ถ้าเรามองจากความหมายของมัน ถ้าเราไม่เคยเรียนไวยากรณ์มาก่อนเลย
ไก่บอกหญิงไปว่าอยากได้สุภาพอะไก่รู้ว่ามันไม่น่าจะเยอะจริงๆแต่ว่า
วาเค สาเหตุเหตุผลใช่ไหมคะ โกโตเรื่องโมโนสิ่งถ้าเรามองอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้หญิงถามก็ได้
สับสนแน่นอนทำข้อสอบผิดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นให้ดูที่ไวยากรณ์จำทั้งก้อนแบบนี้ แล้วเวลาที่
ได้ได้พรุ่งนี้เช้าก็ได้
เราดูทั้งก้อนดูความหมายดูการเชื่อมคำคือ
เดี๋ยวเขาไก่ถามให้ หรือว่า
การเชื่อมคำอะค่ะว่าเคโกโตโมโนมันจะเชื่อมคำสามารถเชื่อมคำได้เหมือนกันหมด เพราะว่ามันเชื่อมแบบคำนามเหมือนกัน และไอ้สามตัวนี้จะสับสนวุ่นวายมาก ให้จำ meaning ให้ได้จำวิธีการใช้จำเขาเรียกว่าความหมายของไวยากรณ์ทั้งก้อนให้ได้อะค่ะ แล้วก็พอเรา ดูบริบทดูความหมายของประโยคนั้นแล้วเนี่ย แล้วเราก็ลองแปลดู ถ้าเราแปลแล้วตรงนี้มันต้องเป็นคำนี้ สมมติว่ามันเป็น ความหมายของไวยากรณ์ข้อนั้นเนี่ย มีความหมายว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจุดๆๆอะไรก็ว่าไป ไอ้ช่องที่เว้นว่างไว้ก็ต้องเป็นวาเขก็เลือกตอบวาเขไปค่ะ ที่ จุดที่จะเน้นก็คือ ในกรณีที่คือพอดีตั้งแต่เรียนมาเพิ่งจะเจอวาเคะเนี่ยนะคะก็เลยเพิ่งจะเอามาพูดถ้าเจอวาเคะโมโนโกโตะอะค่ะอย่าไปดูที่ meaning ของตัววาเคะ ตัวโมโนแล้วก็ตัวโกโตะหมายถึง ตัวแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำอย่าไปดูอย่าไปสนใจ meaning มันให้จำไวยากรณ์ทั้งหมด ทั้งแบบนี้เลยอะค่ะ ทีนี้ไปดูที่ประโยคตัวอย่างค่ะไปดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรกค่ะ田口君は一生懸命勉強していますから入試に落ちるわけがない。田口君は一生懸命勉強していますから入試に落ちるわけがない。หนู ทากุจิคุงอาจจะหนูทากุจิแล้วนะคะเด็กไปหน่อยทากุจิคุงเนี่ย เพราะว่าทากุจิคุงเนี่ยตั้งใจเรียนอย่างมากเลยนะคะ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสอบตกสอบไม่ผ่านในการสอบเข้าเรียนครั้งนี้ นะคะ อันนี้ก็คือผู้พูดเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเขาตั้งใจเรียน นะคะ ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่อันนี้คือพูดจากความรู้สึกของผู้พูดพูดจากมุมมองของผู้พูดค่ะ ต่อไปค่ะไปดูประโยคตัวอย่างอีกประโยคนึงค่ะ彼は自分の財布を盗んだわけหายค่ะว่าและมันแมงๆนะคะ盗んだわけがないนะคะ ไม่เป็นเขตแล้วค่ะเป็นตัวบวกแล้ว彼は自分の財布を盗んだわけがないค่ะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ไม่มีทางที่เขาจะขโมยกระเป๋าสตางค์ตัวเองหรอกนะ เป็นไปไม่ได้ที่ เขาคนนั้นเนี่ยจะขโมยกระเป๋าสตางค์ตัวเองคือผู้พูดเนี่ยพูดจากความคิดตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเขาจะขโมยทำไมบ้าหรือเปล่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าคือความเป็นจริงแล้ว เขาอาจจะขโมยได้เพื่ออะไรบางอย่างใช่ไหมคะแต่อันนี้คือพูดจากมุมมองของผู้พูดทั้งหมดเลยค่ะ หรืออาจจะ ยกตัวอย่างประโยคอื่นๆนะคะอย่างเช่น ไม่มีทางหรอกที่ ร้านอาหารรสชาติแย่ๆอย่างนั้นจะเป็นที่นิยม ความจริงแล้ว มันอาจจะเป็นที่ต่อมามันอาจจะเป็นที่นิยมก็ได้อันนั้นไม่เกี่ยวแต่คือ ขึ้นอยู่กับผู้พูดพูดด้วยความรู้สึกแบบนั้นเอ้ยไม่มีทางเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้หรอกเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่เกี่ยวกับความเป็นจริง สำหรับเรื่องที่อยากจะเน้นไว้ก็มีแค่ตรงส่วนของ ที่บอกไปเมื่อกี้เท่านั้นเองค่ะสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้